เราก็มาฟังวิธีการใช้ยานะครับว่าการรักษาการพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมีกี่รูปแบบ แล้วการใช้ใช้แบบไหนยังไงข้อควรระวังเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องหมอศิวิทย์เขาแนะนำนะครับ
สำหรับฮอร์โมนเพศชายทดแทนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามรูปแบบก็คือแบบกินแบบฉีดแล้วก็แบบทาแบบกินเนี่ยข้อดีของมันก็คือบริหารยาง่ายก็คือแค่กินเข้าไปเฉยๆใช่แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะต้องกินกับอาหารที่มีปริมาณไขมันเยอะๆแล้วก็ระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่คงที่ทำให้การผลการรักษาเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควร
แล้วก็
ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของรูปแบบของยากินเนี่ยก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการดูดซึมก็คือจะต้องดูดซึมในอาหารที่มีไขมันสูงเราอาจจะต้องทานกับพวกขาหมูซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่
แล้วแบบฉีดเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ส่วนแบบฉีดเนี่ยก็คือก็จะหนึ่งก็คือเจ็บตัวเนาะแล้วก็ก็มีทั้งแบบฉีดที่แบบฉีดเป็นรายเดือนแล้วก็ฉีดแบบรายสามเดือนนะครับแต่ว่าเรื่องของเอ่อข้อเสียของมันเนี่ยก็คือระดับยาเนี่ยก็คือช่วงแรกก็จะยาก็จะสูงในช่วงแรกแล้วก็พอใกล้ๆที่จะมาพบคุณหมอเนี่ยฮอร์โมนก็จะต่ำลงคนไข้ก็จะเริ่มแบบมีอาการหงอยๆซึมๆก็คือจะดีประมาณสักช่วงแรกพอที่สุดท้ายคนไข้ก็จะเหงาหงอยเหงาซึ่งระดับยามันไม่ได้คงที่
แล้วแบบสุดท้ายที่เป็นแบบทานะครับเป็นยังไงครับ
แบบทาเนี่ยเรียกได้ว่าเลียนแบบการผลิตฮอร์โมนเพศชายแบบธรรมชาติปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนเพศชาย สูงสุดในช่วงเช้าการใช้ยาทาที่เป็นฮอร์โมนเพศชายทดแทนเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ทาในช่วงเช้าเพื่อเลียนแบบการสร้างฮอร์โมนเพศชายของเหมือนในร่างกายปกติทำให้ระดับยาค่อนข้างที่จะคงที่แล้วก็มันเป็นแบบวันต่อวันถ้าสมมุติว่าใช้แล้วเกิดผลข้างเคียงอะไรแบบนี้เราก็สามารถหยุดยาได้
ทั้งหมดนี้คือรูปแบบทั้งสามรูปแบบวิธีการใช้นะครับแล้วก็ความปลอดภัยในการใช้
ผมขอเสริมอีกนิดนึงครับว่าในเรื่องของยาทาเนี่ยตำแหน่งที่ทาว่าเราก็จะทาบริเวณที่ หน้าท้องหรือไม่ก็ตรงบริเวณของต้นแขนที่มีไขมันว่าอย่างบางอย่างบางท่านเนี่ยก็คือเอาไปกลายเป็นทาตรงอวัยวะเพศนะครับ
อ๋อนั่นห้ามนะนั่นห้าม
มันก็ ใช่ก็คือจะทาผิดที่อยากจะให้มันออกผลเร็วๆแต่ว่าบางทีอาจจะทาไม่ถูกจุดซึ่งเจลเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่ถ้าเกิดถ้าทาที่บริเวณของอวัยวะเพศเนี่ยอาจจะมีการระคายเคืองมีอาการแสบได้
อีกนิดนึงครับคือเอ่อปกติแล้วเขาจะแนะนำให้ทาในร่มผ้าครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าทานอกร่มผ้าเวลาเราไปแบบสัมผัสตัวคนอื่นยิ่งคนอื่นที่เป็นเพศหญิงหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาได้รับฮอร์โมนเพศชายเข้าไปด้วยมันจะไม่ดีครับ
อาจจะมีหนวดขึ้นได้
ใช่ครับ
งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเราทาเสร็จก็ต้องรีบมาล้างมือออก
ล้างมือใช่
เพื่อไม่ให้ตัวยาไปสัมผัสกับผู้อื่นโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจทำให้เกิดฮอร์โมนเพศชายสูงขึ้นมีขนมีอะไรขึ้นมาได้เนาะนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาการดูแลวิเคราะห์ตัวเองว่าเอ๊ะเราเข้าข่ายที่เป็นภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่า